สวัสดีค่ะ วันนี้นำเอาความสวยงามของพืชในสกุล hedychium หรือขิงประดับอีกหนึ่งสายพันธุ์มาให้ชมและรู้จักกันนะคะ พืชในวงขิงประดับ เป็นพืชล้มลุกหลายปี ที่มีเหง้าใต้ดินคล้ายกับแง่งข่า และก็จะมีอยู่มากมายหลายสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์เด่นๆเป็นที่รู้จักมากก็คือขิงประดับสายพันธุ์โคโรนาเรียม หรือที่คนไทยเรารู้จักในชื่อว่านมหาหงษ์ หรือที่คนอีสานเรียกสเลเตนั่นเองค่ะ ส่วนสายพันธุ์ที่นำมาให้ชมกันวันนี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ gardnerianum ที่มีชื่อสามัญว่า kahili ginger lily หรือขิงประดับเหลือง ขิงประดับเหลืองเป็นหนึ่งในสี่สายพันธุ์ของพืชสกุล hedychium ที่เคยเป็นพืชแปลกใหม่ของอังกฤษเมื่อ ห้าหก ปีก่อน แต่ในปัจจุบันนะคะ กลายเป็นพืชเมืองร้อนที่ได้รับความนิยมปลูกอย่างแพร่หลาย และยังเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่ได้รับรางวัลดีเด่นจากสมาคมพืชสวนในพระบรมราชูปถัมภ์แห่งราชวงศ์อังกฤษด้วยค่ะ ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมคะ ลักษณะของต้นขิงประดับเหลืองเป็นลำต้นที่ไม่มีกิ่งก้านนะคะ แต่จะมีกาบใบขอบขนานสีเขียวเทา ปลายโค้งมนคล้ายหอก ซ้อนเรียงกันหลายๆใบในหนึ่งลำต้น ต้นเมื่อโตเต็มที่ก็จะมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ลักษณะของดอกจะเป็นช่อยาวตรงปลายลำต้น ดอกมีสีเหลือง คล้ายสีเหลืองมะนาว มีเกสรตัวผู้เป็นแท่งยาวเด่นชัด พุ่งออกจากดอก ในช่อดอกหนึ่งๆจะให้ดอกมากถึง ห้าสิบ ดอกทีเดียวค่ะ และดอกของขิงประดับเหลืองก็มีความหอมมากๆ โดยเฉพาะในช่วงตอนเย็นจะหอมมากเป็นพิเศษค่ะ ขิงประดับแม้จะมีถิ่นกำเนิดจากหิมาลายาในอินเดีย เนปาล ภูฏาน และเกิดตามธรรมชาติในประเทศเขตร้อน เช่นที่เมืองไทย แต่เพราะว่าเป็นพืชที่ทนทานแข็งแรง สามารถทนต่อความหนาวเย็นได้ที่ ลบสิบสอง ถึง ลบหก องศาเซลเซียสได้สบายๆ ดังนั้นจึงสามารถปลูกและเติบโตได้ดีในอังกฤษเช่นกันค่ะ สีสันดอกสีเหลือง เกสรสีแดง บวกกับใบสีเขียว รูปทรงสวยงามของขิงประดับเหลือง นอกจากทำให้สวนเราดูสวยสะดุดตาขึ้นแล้ว ยังช่วยให้ความรู้สึกกับเราเหมือนได้อยู่ในสวนเมืองร้อนอีกด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชม พบกันใหม่กับดอกไม้ชนิดต่อไปในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ